กลับมาเชียร์บอลทันค่ะฝรั่งเศสนะคะเบคฝรั่งเศสอาร์เจนติน่าครับทีมไหนคะอาร์เจนตินาครับฝรั่งเศสนะโอ๊ตนะโอ๊ตอาร์เจนติน่าครับทีมไหนเบสซี่ฝรั่งเศส ใส่เสื้อนะโอเคตอนนี้สามสามเท่ากันนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะชนะติดตามในคำสิทธิแฟมิลี่พรุ่งนี้ยูเรซี่วันนี้นี่ทำสถิติเป็นผู้สามตัวที่เล่นดครับอลอันเสซี่สัญญาณหนารือว่าไปค่ะยูเรกับยเรซีใครจ้าหรอกศูนย์หนึ่งศูนย์ Oh my god ยูซ้ายเมสซี่ยูเร

สสุดของเป๊กอเพื่อนเพ่นเ่เป๊กต้องใจร้อนนะคำดาวคำดาวคำดาวใจเย็นๆขไปยิ่งขับไปยิ่งใช่ เออเออโอ้สวยมากสวยจัดได้ไปตอบแบทีนะครับโอ้โหที่สี่น่าจะพอตรงนี้แล้วเลยครับสวยโ้ยโว้ยโว้ยสบ้ยสเฮ้ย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 ่ามาเฮ้ย 哎。<laughs>